สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่มารับเช็คแถววิภาวดีรังสิต คนเดียว รับเช็คที่วิภาวดีรังสิต เดี๋ยวไปตามติดว่าผมจะไปที่ไหนต่อวันนี้ครับ นะครับงานน่าจะเยอะนิดนึงในวันนี้ นะครับ ไปดูกัน ดูวิวกรุงเทพ ก็จะใสๆเงี้ยครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ้าวโอเคได้อยู่ ไปครับไปดูว่าผมจะไปที่ไหน สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตามติดชีวิต Messenger ไปดูกันครับว่าผมจะไปที่ไหนต่อวันนี้ไปครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้ ผมมาที่ กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงพาณิชย์ อยู่ตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ กระทรวงพาณิชย์ครับตำบลบางกระสอ วันนี้แวะเยี่ยมกระทรวงหน่อย <laughs> ไม่ได้มาเยี่ยมนะครับมาทำงาน กระทรวงพาณิชย์ ใหญ่มากครับ กระทรวงพาณิชย์ ตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ร่มรื่นครับ ต้นไม้เยอะครับ โอ้มีคอนโดด้วยนู่น ข้าราชการ กระทรวงพาณิชย์นะครับ ทำงานที่นี่ก็มีที่พักสบาย สะดวกสบาย กระทรวงพาณิชย์ แล้วเข้าไปตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน นะครับอันนี้ด้านนอก หน้าตึกนะครับ ไปครับเข้าไปด้านในกัน ใหญ่มากครับกระทรวงพาณิชย์ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ทำไมเงียบจังเนี่ยอ๋อพักเที่ยง <laughs> นี่หน้าละครับ กระทรวงพาณิชย์ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กรมทรัพย์สินทางปัญญา กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ไปกันนะครับ กรมการค้าระหว่างประเทศ นี่จะเป็นอนุสาวรีย์นะครับ สาธุ ที่ รัฐมนตรีหรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารกระทรวงนะครับ จะต้องมาสักการะท่าน กว้างขวางนะกระทรวงพาณิชย์ กว้างมีคอนโดด้วยเชื่อมด้วย เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ ไปครับ กระทรวงพาณิชย์ครับ จังหวัดนนทบุรี กระทรวงพาณิชย์ไปดู บรรยากาศ ด้านหลังครับ ด้านหลังกระทรวงจะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จะเป็นสวนหย่อม มานั่งกินข้าวกัน เยอะอยู่ครับ ลานลีลาวดี สาธุ ตรงข้ามจะเป็นวัดอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูกันนะครับ สวยครับ สวยมากครับ ครับกระทรวงพาณิชย์ ร่มรื่น ร่มรื่น ดูครับ วัดอะไรไม่รู้ ดูวัดนี่ก่อน อ๋อวัดมีพญานาค ฝั่งนู้นฝั่งเกาะเกร็ดนะครับ เกาะเกร็ดหรือเปล่าน่าจะใช่เกาะเกร็ดนะครับ เกาะเกร็ด โทษนะครับพี่ฝั่งตรงข้ามนี่วัดอะไรเหรอครับ
ครับ วัดอะไรแดงธรรมชาติมั้งครับ
วัดแดงธรรมชาติ
ครับถ้าจำไม่ผิด
<laughs> ฝั่งเกาะเกร็ดป่ะครับตรงนั้น
ไม่ตรงนี้แหละครับ
เกาะเกร็ดใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับก็เป็ดอยู่ทางนู้นไป
อ๋อครับ
วัดวัดแดงธรรมชาติมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
เห็นหลวงพ่อท่านปางท่านปากแดง
แต่ว่าทางเข้า ครับ
<laughs>
ไม่แน่ใจ
โอ
ต้องเข้าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะได้
้ครับ โอ้ครับ มีองค์พญานาคเนาะข้างบน
วิวดี
วิวสวยครับ ไม่ได้มานานเลยมาตั้งแต่เขาสร้างต้นตึกนี้ไม่ได้สร้างเลย
อ๋อ เปลี่ยนมาเยอะใช่ไหมครับ
ว่าเปลี่ยนเยอะครับเปลี่ยนเยอะเลย ครับพี่ขอบคุณครับ <laughs> พักเที่ยงไงเขาติดเที่ยงเจ้าหน้าที่เขา วัด แดง ครับสาธุสาธุ สาธุ โอ้สาธุ หลวงพ่อโต ฝั่ง ฝั่งท่าอิฐนะจำไม่ผิด วิวสวยมากครับแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยา หลวงพ่อโอภาสี หลวงพ่อโอภาสีเป็นน่าจะเป็นพระพุทธรูปประจำกระทรวงเนี่ยนะครับ ธงชาติปลิวสว่างไสว กระทรวงพาณิชย์ครับผม อันนี้คือ ด้าน น่าจะเป็น ด้านหน้าจะติดกับถนนสนามบินน้ำนะครับ หลวงพ่อโอภาสีครับ สนามบินน้ำ โอ้นะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา ด้านหน้านู่นจะไปจังหวัดปทุมธานีนะครับ ปทุมธานี ซ้ายมือเข้านนทบุรีครับสะพานพระนั่งเกล้า นะครับ วิวน่าถ่ายรูปครับ ช่วงพักเที่ยงก็เจ้าหน้าที่เขา นั่งทานข้าว ไปครับเดี๋ยวไปดูข้างในกัน ไปดูข้างในไปดูข้างใน ข้างในกระทรวงพาณิชย์ มายื่นหนังสือชี้แจง ของบริษัทครับ มาแล้วขึ้นบิดเที่ยง ปึ๊บ นะครับ สวยครับ ไปดูข้างในกันครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตามติดชีวิต Messenger ไปดูกระทรวงพาณิชย์ภายในครับ กองทะเบียนบริษัทมหาชนและธุรกิจพิเศษกองทะเบียนธุรกิจครับ กระทรวงพาณิชย์ เรียบร้อยครับ กดลิฟต์ลงก่อน เงียบครับ <laughs> เวลาทำงานก็ห้องใครห้องมันครับเงียบกิ๊บ เสร็จแล้ว กระทรวงพาณิชย์ ได้เวลากลับออฟฟิศแล้ว สวยครับ บรรยากาศ ตรงเนี้ยนะครับ กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเมื่อหลายหลายปีที่แล้วนะครับ ช่วงที่เขายังไม่ได้ยื่นงบการเงิน ตามอินเทอร์เน็ตนะครับผมมายื่นงบการเงินตรงเนี้ย บางทีอยู่สองทุ่มสามทุ่มนะครับ สิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภา นะครับเที่ยงคืน นะครับ ตรงเนี้ยครับ งบการเงินทุกปีเขาจะยื่นสิ้นสุดสามสิบเอ็ดพฤษภา ผมวิ่งมาตรงนี้บางทีรอนี่สองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับ นี่แหละครับตรงนี้นะครับ กระทรวงพาณิชย์นี่แหละครับ เจ้าที่เขาอยู่ยันเที่ยงคืนนะครับวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภามันวันสุดท้ายนะครับ ใครไม่มายื่นเนี่ยโอ้โหปรับกันอื้อเลยครับ ปรับกันอื้อเลย ปรับเยอะมากนะครับ กระทรวงพาณิชย์ปรับเยอะมาก แต่หลังๆภาคนี้เขาก็ให้ยื่นทางอินเทอร์เน็ตนะครับ สะดวกสะดวกเยอะ สะดวกมากนะครับ นี่นะครับนั่นน่ะ สะดวกมาก ทางออก <laughs> เดินนะครับ มอเตอร์ไซค์จอดด้านหลัง ไม่ใช่ด้านหลังอ่ะจอดใต้ตึกครับ จอดใต้ตึก ถ้าดูคลิป กระทรวงพาณิชย์แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ ช่องตามติดชีวิต Messenger ให้ด้วยนะครับ ก็ ทำคลิป ไปเรื่อยๆวันนี้มากระทรวง แต่ไปหลายที่อยู่ครับ ไปหลายที่อยู่แต่วันนี้มา กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงพาณิชย์ วิ่งรถทางเดียว นะครับทางออก ซ้ายมือเข้าสู่เลี้ยวซ้ายออกไปจะเจอแยกสนามบินน้ำนะครับ ถ้าเลี้ยวขวา ออกไปเลี้ยวซ้ายออกไปยูเทิร์น ชิดขวา ก็จะเป็น สะพานพระนั่งเกล้านะครับ สะพานพระนั่งเกล้า เดี๋ยวข้ามถนนนิดนึง มอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้อ๋อจอดนี่ นี่ครับกระทรวงพาณิชย์ มอเตอร์ไซค์ห้ามย้อนศร รถวิ่งทางเดียวครับ วิ่งทางเดียว ขอบคุณครับ วิ่งทางเดียว ตลาดนัดสวัสดิการกระทรวงพาณิชย์ มีตลาดนัดด้วยนะครับวันนี้วันศุกร์ วันศุกร์ก็จะมีตลาดนัดกระทรวงพาณิชย์ เก็บแล้วครับ แล้วก็ มาถึงแล้ว ร้อนครับ รถมอเตอร์ไซค์จอด ขอบคุณครับ ที่ติดตามรับชมตามติดชีวิต Messenger อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ